แล้วเราก็จะกดปุ่มที่เรียกว่า Open ตรงนี้ ก็คือพร้อมเอาไฟล์งานเข้าไปส่ง ผมก็กดปุ่มนี้เลย Open ครับ กดที่ปุ่ม Open Open จะได้หน้าตาแบบนี้อ่ะทีนี้นักศึกษามาดูนะครับในปุ่ม Open ตัวนี้ครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. ชื่อของ assignment แต่ตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่าข้อกำหนดพิเศษที่ผู้สร้างคลาสจะเป็นตัวอาจารย์เองห้องสมุดเองเขียนเอาไว้ภายใน ให้เรากดตรง question mark หรือลูกศรตรงนี้ครับ เพื่อคลี่รายละเอียดก่อน คลิกตึงตรงนี้ครับเราก็จะมีรายละเอียดคือ instruction คือข้อกำหนดต่างๆเนี่ยที่นักศึกษาสามารถอ่าน เราก็รู้ได้ว่า assignment นี้มีคุณสมบัติยังไง ก็คือ 1. นักศึกษาสามารถนำไฟล์เค้าโครงเข้าไปตรวจสอบ ตรวจสอบความเสมือนของงานนะครับ เทียบกับงานผู้อื่น ตัวนี้ โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งในการส่ง นั่นหมายความว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบในการส่งครั้งแรกแน่นอน ก็อาจจะมีการตรวจครั้งที่ 1 เจอผลการตรวจที่ไม่พอใจนะ ก็ขอเวลากลับไปแก้แล้วก็ทำการ resubmit การส่งซ้ำนะครับ เรียกว่า resubmit ซึ่งนักศึกษามาดู ตรงนี้มันอนุญาตให้เรา resubmit ได้ ตรงนี้มันจะขึ้นว่า resubmission are allowed แปลว่าเราส่งได้จะกี่ครั้งก็ได้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ report ก็จะออก available ทันที available ทันที แต่ตัวนี้มีข้อจำกัดนิดนึงนะครับสำหรับสิทธิ์ของนักศึกษาคือสิทธิ์ student เนี่ยการ resubmit เนี่ยไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่การออก report ตัวนี้ครับจะจำกัดจำนวนครั้ง ก็คือเขาจะอนุญาตให้เรา resubmit ได้ไม่เกิน 3 ครั้ง ไม่นับครั้งแรกที่เราส่งนะ ตัวอย่างเช่น ผมส่งไฟล์แรกตอนบ่ายโมงบ่ายโมงเนี่ยนะ อันนี้เรียกว่าการ submit ครั้งที่ 1 คือการ submit นะ ฉะนั้นตอนบ่ายโมงผลตรวจออกมาไม่เป็นที่น่าพอใจ ผมขอเวลา1ชั่วโมง กลับไปแก้แล้วก็ทำการที่จะส่งไฟล์นั้นใหม่อีกครั้งตอนบ่ายสองอันนี้ถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ resubmit ครั้งที่ 1 ตัวเนี้ยจะเรียกว่า report จะออก immediately คือออกทันที อันนี้คือยังอยู่ในสิทธิ์ แต่ถ้าเกิดว่าการ resubmit ตอนบ่ายสองเนี่ยไม่พอใจ ขอกลับไปแก้ แล้วขอใช้สิทธิ์ resubmit ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2 นะ ตอนบ่ายสามอันเนี้ย report ก็จะออกตอนบ่ายสามเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าผลการตรวจในตอนบ่ายสองคือ resubmit ครั้งที่ 2 ไม่พอใจ ก็ทำการ resubmit ครั้งที่ 3 ตอน4โมงเย็น ตอนนี้ผลยังออกอยู่4โมงเย็น แต่ถ้าเกิดว่าไม่พอใจอีกขอไปแก้อีกทีหนึ่งขอใช้สิทธิ์ resubmit ครั้งที่ 4 ตอน5โมงไอ้ resubmit ครั้งที่ 4 ตัวเนี้ยครับ ผลไม่ออกตอน5โมงแล้ว มันก็จะ delay 24 ชั่วโมง ก็คือไม่ออกเดี๋ยวนั้นแต่ไปออกอีกทีหนึ่งอีก 24 ชั่วโมงให้หลัง เสร็จแล้วมันก็จะมีปุ่มตัวนี้ครับ ชื่อว่า upload submission กดปุ่มนี้เลย upload submission นักศึกษาจะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับ เนี่ยที่มันเป็นจุดอยู่ตรงนี้คือขั้นตอน ตอนนี้นักศึกษาอยู่ในขั้นตอนที่ 1 คือการเอาไฟล์เข้าสู่ระบบ ก็คือการอัปโหลดไฟล์ ซึ่งในการอัปโหลดไฟล์เขาก็จะแยกวิธีการอัปโหลดออกเป็น 3 วิธี วิธีแรกนะครับที่ขึ้นว่า default ตัวนี้ครับ อันนี้เรียกว่าถ้าเราใช้ PC Notebook ไฟล์งานอยู่ในเครื่อง ตัวนี้จะอัปโหลดมาจาก hard drive ของเรา หรือเราจะใช้วิธีการลากมาวางคือ drag and drop หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ สมมุติว่าผมย่อสักนิดนึง drag and drop จะเป็น drag and drop ได้ หรือจะเป็นการเรียกไฟล์ก็ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเป็นแบบลากไฟล์มา ลากไฟล์มา การลากไฟล์มา นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าผมลากไฟล์มา เอามาวางแล้วก็ลากมาวางนี้ ตึงเนี่ยครับ อันเนี้ยชื่อไฟล์ก็จะวิ่งกลับมาตรงนี้ คือชื่อไฟล์กับชื่อ title มันจะเป็นอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านักศึกษาตั้งชื่อไม่สื่อ เวลาเปลี่ยนออกมาก็จะเป็นตามชื่อไฟล์ แต่เราแก้ได้ ก็คือแก้ไขตัวนี้ครับ เป็นเค้าโครงก็ได้ ตัวนี้ก็คือแก้ได้ แต่โดยระบบมันจะก็อิงตามชื่อไฟล์ กับแบบที่ 2 ครับ ถ้าเกิดว่าผมกดที่ choose ตรงนี้ก็เลือกจากตรงนี้แหละ ก็คือถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจมานั่งเปิด 2 หน้าต่าง เราก็จะเลือกอย่างนี้ แล้วก็อัปโหลดไป อันนี้ก็คือการอัปโหลดไฟล์ อันดับต่อมาครับ ถ้าเกิดว่านักศึกษาใช้โปรแกรมอื่นที่ไม่ใช่ Microsoft Word หรือเป็นโปรแกรมไม่ใช่ Word Perfect หรืออาจจะใช้เป็น LaTeX ตัวเนี้ย Turnitin ไม่รับไม่รองรับ ก็คือถ้าเอาไฟล์ที่ไม่อยู่ในอันที่มันสามารถตรวจได้เนี่ย มันก็จะไม่ออก report คือมันจะ reject บอกว่าไฟล์แบบนี้ขอโทษด้วยนะ เราไม่รับ อันนี้เราจะใช้วิธีที่ 2 ครับ เรียกว่าการตัดแปะก็คือ text input นั่นหมายความว่า text input ตัวนี้ก็คือพิมพ์ชื่อ แล้วก็สมมุติ ผมก็คัดลอกอย่างเงี้ยครับ นั่นหมายความว่าในลักษณะแบบนี้มันบอกว่าต้องมีอย่างน้อย 19 word ขึ้นไป require ไม่น้อยกว่า 20 อันนี้คือแบบที่เป็นตัดแปะครับ ตัดแปะ ตัดแปะ เพราะนั้นมันจะนับ word ให้เสร็จนะ เห็นไหม ก็คือตัวเนี้ย 19 ขาดไปคำเดียว ผมก็พิมพ์คำว่า word ไอ้ตัวนี้หายไปเลย ก็คือครบ 20 ตามกำหนด เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือการส่งไฟล์แบบที่ 2 ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้โปรแกรมที่ Turnitin รองรับ เราก็จะใช้วิธีการตัดแปะ หรืออันนี้จะเป็นประโยชน์มากสำหรับนักศึกษาที่ตรวจในส่วนของเช่น ตรวจไปหลายสิบเที่ยวละ สงสัย 2 ประโยคจากหน้า 1 3 ประโยคจากหน้า 5 อีกหนึ่งย่อหน้าจากหน้า 9 ในลักษณะแบบนี้ครับ เราก็ตัดบางส่วนมา แล้วก็ทำการเอาไปวาง เสร็จแล้วมันก็จะตรวจเฉพาะไอ้ข้อความที่เราสงสัยว่าเราเรียบเรียงใหม่ สมบูรณ์แบบดีพอหรือยัง เราก็จะใช้ตรงนี้ครับ เรียกว่า submission text ก็คือ text input ส่วนอันที่ 3 นักศึกษาอาจจะไม่สะดวกในการพกพวก PC เราใช้แท็บเล็ต ตัวนี้เราสามารถนั่งรอเครื่องบิน รอรถยนต์ รอรถไฟผ่านระบบเนี่ยครับ เรียกว่าแขวนไฟล์ไว้บนคลาวด์นั่นหมายความว่ามันจะไปเชื่อมต่อกับคลาวด์ใน 3 ยี่ห้อคือของ Google ก็คือ Google Drive หรือนักศึกษาใช้ของ Microsoft อยู่แล้วนะครับ เราก็เชื่อมกับ OneDrive หรือจะเป็น Dropbox ก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือทางเลือกในการอัปโหลดไฟล์ เพราะฉะนั้นผมกลับมาที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือผมจะใช้ไฟล์นี้นะครับ ในส่วนพวกนี้ ฉะนั้นในลักษณะแบบนี้ผมก็จะ choose ไฟล์อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ปุ่มตัวนี้มันขึ้น Active ขึ้นมา Active ขึ้นมา ผมก็เอาเมาส์คลิกแล้วก็ Open ในลักษณะแบบนี้ครับ เราก็ดูว่าข้อมูลตัวนี้เมื่อเราอัปโหลดปุ๊บ เดี๋ยวผมปิดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะก็คือ choose file แล้วก็เลือกไฟล์ เสร็จแล้วเราก็ Open ปุ่มตรงนี้มันต้องเป็นสีฟ้า เพราะเราเมื่อกี้ไปส่งไว้2อันงง ปุ่มนี้มันต้องเป็นสีฟ้าแล้วก็อัปโหลดเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนที่2เรียกว่า review กดที่อัปโหลด อัปโหลดตรงนี้ครับ มันก็จะเอาไฟล์ของเราเนี่ยเข้าไปถอดโค้ดอ่ะแล้วก็มาดูว่าไฟล์เราเนี่ยนับได้ประมาณกี่คำ มีทั้งหมดกี่อักษร แล้วก็แสดงหน้ารายละเอียดเนื้อหาของไฟล์เราขึ้นมา จะอยู่ด้านนี้นั่นหมายความว่าในลักษณะแบบนี้ครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยไฟล์ทั้งหมดนับได้เท่านี้นะ แล้วตรงนี้คือรายละเอียดของเนื้อหา เพราะฉะนั้นนักศึกษาสามารถตรวจทานได้ว่าหน้ามาครบไหมคำนับได้เท่ากับจำนวนของไฟล์ต้นฉบับไหม เพราะฉะนั้นให้สังเกตดูนะ ก็คือไฟล์เดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแปลงเป็น PDF แล้วเปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากัน ให้นักศึกษาอนุมานแบบนี้ก่อนนะ ก็คือไฟล์ดั้งเดิมเนี่ยเป็น Microsoft Word ตัวอย่างเช่นสมมติว่ามันมี 11,117 นี่คือไฟล์เดิมที่ทำด้วย Microsoft Word แล้วตรวจปุ๊บได้ 20 แล้วนักศึกษาก็เอาไฟล์นี้ไปแปลงเป็น PDF ไฟล์เดียวกันเนี่ยแต่เป็น PDF แต่ผลการตรวจออกมาเป็น 25 เนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันนับเหลือแค่ 10,000 หายไป1,000 กว่า word เพราะฉะนั้นจะเจอเท่าเดิมนะครับ แต่จำนวนน้อยลง เปอร์เซ็นต์มันจะเยอะขึ้น เหมือนเรามีทั้งหมด100คำเงี้ยเจอ 90 คำจะคิดเป็น 90% แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอ 90 เท่าเดิม 90 คำเดิมแต่คำน้อยลงเหลือ 90 คำก็จะกลายมาเป็น 100% ดังนั้นในลักษณะแบบนี้ครับเราก็จะเขียนว่าตรวจดูอีกทีก่อนว่าไฟล์เมื่อแปลงแล้วตัวเลขของ word count เท่ากันไหม เพราะนั้นนักศึกษาตรวจทานดีแล้วก็จะทำการนำส่งเข้าไปในระบบ ก็คือกดไปที่ submit to Turnitin ปึ้ง ตัวนี้มันก็จะบอกว่า submission complete แปลว่าไฟล์ของเราสามารถออก report ได้ คือขึ้นเป็นสัญลักษณ์สีเขียวอันนี้คือวิธีการส่งไฟล์ แต่ถ้าเกิดเจอข้อความแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าไฟล์เราไม่สามารถตรวจได้นะ คือไฟล์เราตรวจได้ แต่ขั้นตอนการ preview ดูเนื้อหาทำไม่ได้ เราก็แค่กด confirm ตัวนี้มันก็จะบอกว่า complete งั้นตรวจได้เหมือนกัน เราก็ปิดไป ตรงนี้ก็คือรอผล ทีนี้เรามาดูว่าผลการตรวจเสร็จสิ้นหรือยังครับ กลับไปดู วิธีการตรวจว่าผลการตรวจเสร็จสิ้นยังก็กดเข้าไปใน Open เหมือนเดิม เราก็ดูแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่า similarity ยังเป็นสีเทาอยู่ คือไม่มีตัวเลขปรากฏ ก็แสดงว่ายังประมวลผลไม่เสร็จ ดังนั้นเราก็ต้องรอจนกว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ครับ จะขึ้น